สวัสดีครับผมพี่น้องปองฝ่ายเบิดสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่องหักเลยโคสแนลครับผม ครับวันนี้ผมกลับมาหา อยู่หากินคือเอาครับผม วันนี้ผมว่าจะมาใส่บังหลันครับ เป็นหนอง นี่นะครับ กลางสวนอ้อยนั่นแหละครับผม เพราะน้ำบริเวณนี้บ่มีแห้งจักเขียครับพี่น้อง เป็นน้ำซ้ำครับ น่าจะมีปลาไหลอยู่ครับผม สำหรับ เหยื่อที่ผมใส่มื้อนี้จะเป็น เหยื่อห้อยครับเหยื่อห้อยสลีครับผม นะครับ บางหลันครับผม ประมาณสิบ เอ็ดลังครับ ที่ผมเอามาใส่มื้อนี้ครับเดี๋ยว ติดตามไปพร้อมๆกันเนาะเนาะเดี๋ยวผมไป ใส่เบิ่งก่อนครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดครับพี่น้อง เจ้ามาใส่เบ็ดครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ใส่ไว้แถวนี้แหละครับใกล้ๆกันนะครับกับ ที่พระเจ้าใส่เบ็ดครับผม ลองมึงครับใส่ช่วง หน้าแรงครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าปลาไหลจะ เข้าหลั่นบ่เนาะพี่น้อง ลองมึง ลองจากหลังครับพี่น้อง ใส่ไว้แถวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เป็นได้เร็วมารุ่นมายามนำกันตอนเช้าทีเดียวครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ใส่ ลังสุดท้าย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเร็วแล้วครับ ใส่เบิดกูลังแล้วพี่น้องเนี่ย ลังที่สิบเอ็ดครับ เดี๋ยว ได้บ่ได้ม่านบ่ม่านได้เดียวเขามารุ่นมายามนำกัน ตอนเช้าทีเดียวเด้อครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมารุ่นนำกันตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ครับเดี๋ยว เราไปรุ่นไปยามนำกันเนาะพี่น้อง จะมี ปลาไหล ติดบังหลันจากโตมาครับ สำหรับ บังหลันที่ผมใส่ก็สิบเอ็ดลังครับพี่น้อง เอาผมมารุ่นเบิ่งนำกันครับ ใส่บังหลัน ช่วง หน้าแรง จะมี ปลาไหลมีเอียนเข้า หลันให้บ่ครับ เริ่มจากหลังแรกเนาะเนาะ ปลาหักบุ้งครับ หลังเล็ก โอ้ เป็นไรเนาะพี่น้องหลังแรกกันเลย น้ำเหนียวเหนียวพี่น้อง น้ำเหนียวเหนียว น่าจะเข้าอยู่ครับพี่น้องเนี่ย เข้าเข้าเข้าพี่น้อง เอาแล้วครับ หลังแรกแหกมันครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สองกันต่อครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นหลังที่สองกันต่อครับพี่น้อง <coughs> โอ้ปลาหกพี่น้องเลย ผมก็บ่เคยใส่จักเทียหรอกครับพี่น้อง ใส่ช่วง ใส่หลันช่วงหน้าแรงครับ ปกติผมจะใส่แต่ หน้าฝนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังที่สองครับ โอ้หลังที่สองพี่น้อง หลังที่สอง บอกเข้าครับ ไปต่อครับ เบื้องหลังที่สามครับ โอ้ เป็นไงเนาะพี่น้องหลังที่สาม โอ้ หลังที่สามก็เงียบครับ ไปครับ ไปลุ้นเบิ่ง หลังต่อไปครับ เบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง อยู่บ่หลังนี้ก็ได้พี่น้อง อย่ามาห้าหกหลังบ่ บ่มีหยังเข้าครับ เบิ่งหลังนี้ก่อน เงียบครับหลังนี้ก็ได้ นี่ก่อนครับ อีกฝากหนึ่ง เนาะ น่าจะเป็นหลังที่ หกที่เจ็ดหรือเปล่าพี่น้อง นับลงแล้วพี่น้องเลย เงียบเลย เงียบพี่น้องหลังนี้ก็ บอกเข้าครับ ไปครับ นี่ครับสภาพ ใหม่ครับพี่น้อง เป็นปลาปลาปือครับปลาปือปลาทูบครับพี่น้อง นี่ครับ ครับเดี๋ยวยำลังนี้ครับ ทำเลดีครับพี่น้อง แต่ว่า ปลาไหล ปลาไหลมันไม่ค่อยเข้าบังครับเข้าหลันครับพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบ เงียบพี่น้องเลยบ่เข้า ป่าก็ไล่ๆครับ ไม่ มาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องเลย หลังนี้หลังสุดท้ายแล้วครับ นอกนั้นบ่เข้าจักหลัง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าหลังสุดท้ายจะมี ฟุกบ่พี่น้อง อยู่ไหนเนาะพี่น้อง คือบ่ โอ้บ่คือแล้วพี่น้องเลย เงียบครับ ครับ ครับพี่น้องใส่บังหลันสิบเอ็ดลัง ในเอียนเข้าบังหลันตัวเดียวข้อล้อพี่น้องเลย นอกนั้นบ่เข้าเลยครับ เดี๋ยวมาเทเบิ่งพี่น้อง ว่าตัวใหญ่บ่แต่ว่านักๆอยู่พี่น้อง โอ้ ปาดค่ะ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องพอได้ออมอยู่ครับนี่โอ้ตายซ้ำพี่น้องเลย มันจมน้ำครับมันโม่ให้ใจบ่ได้ครับ โอ้น่าเสียดายตั้ง ตั้งหลายหลังเนาะพี่น้อง มีปลาไหลมาเข้าตัวเดียวครับเนี่ย โอ้ อะก็พอได้จัดเมนูเนาะพี่น้อง เดี๋ยว คอยไปเบิ้งว่าผมไปเฮ็ดเมนูยังครับ ใส่บางหลันก็ได้ปลาไหลตัวเดียวพอรอพี่น้องเอ้ย วันนี้ผมว่าจะจัดเมนู แซ่บๆครับพี่น้อง ผมว่าจะออมครับนี่ เดี๋ยวค่อยมาอยู่มากินนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมจัดการ ขัวให้เรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจัง มากินนำกันครับ ตอนนี้ขึ้นเตาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย เมนูอ่อมปลาไหลครับ อ่ามาได้ตัวเดียวพี่น้อง เดี๋ยว มาอยู่มากินกันเด้อครับพี่น้อง อ่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องบ่พออี ได้ซื้อได้ขายหรอกครับ เดี๋ยวผมจัดการคั่วก่อนครับคั่วให้สุกก่อนครับพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยมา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  ใส่ถาดเลยครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดพี่น้องเลยออมปลาไหลครับนี่ ตอนใหญ่ๆครับใส่ผักหลายๆผมมากินผักครับพี่น้องนี่ นี่
เอา
ไอ้มาเนี่ยพี่น้องกินไปยากนำกันครับ ออมปลาไหลครับผม มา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 เนี่ยพี่น้องเอ้ย
หกเหลียกผีหน่อยกว่า
แซ่บๆนำกันครับ อืม หนัวเป็นยังพี่น้องเลย
พ่อไปเอากระดาษทิชชู่ให้แม่หน่อย
ออมปลาไหลครับ นี่ครับ มาเด้อพี่น้องเลยกินมายากนำกันครับเนี่ย
อืมอืมอืม เอามาเอามา
ได้ปลาไหลตัวเดียว พอได้อยู่ได้กินครับพอ เร็วแรงครับพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเลย
อืมขมจังพักให้
บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ยออมปลาไหล ใส่ผักเป็นหอบพี่น้องเลย
อืม
ครับครับ มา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 เนี่ยพี่น้อง ได้เวลากินต้องกินครับ แซ่บๆครับผม